สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอูตลกมากเลยอะไปตัดหน้าม้ามาแล้ว พี่แฟรงค์สวัสดีครับทรงไหนก็หล่อค่ะพี่แฟรงค์ขึ้นมาไลฟ์ด้วยกันเปล่า เสร็จแล้วไวปะ เดี๋ยวขอพี่มิกกี้ให้พี่มิกกี้ไปแล้วเมื่อกี้ วันนี้ทำงานมาเสร็จแล้วครับ แล้วก็มีงานอีก1,480 อย่างสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเช้าแล้วอย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับแล้วก็กำลังจะเที่ยงแล้วอย่าลืมทานข้าวด้วยนะฮะดูเด็กลงเหรอ ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นหน้าม้าเนาะเดี๋ยวอูทำหน้าม้าให้ดู ก็แอบเขินๆอยู่นะที่มันเป็นแบบหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ย อูจะบอกว่าตัดเองนะทุกคนอูตัดผมเอง อูตัดผมเอง อูตัดผมเอง เมื่อกี้เซ็ตผมมาทุกคน มันเซ็ตมาอยู่แล้ว เดี๋ยว ตลกอ่ะ ตลกอ่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ย เด็กลงมาก ตลกอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว <coughs> ความรักทำให้ดูเด็กลงนิดนึงเฮ้ยจริงหรือเปล่า안녕하세요 안녕하세요 저는 은예라 그래 뿌르뿌르 오키요 저는 캔리 어떻게 오빠 그 부เจ เดือนวิทวะปะเนี่ยหรอเฮ้ยอูเรียนเศรษฐศาสตร์ มันเกาหลีปะมันโอปป้าปะหรือว่าอบอบ อบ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  เฮ้ยตลกอ่ะคือตัดหน้าม้าเองเว้ย เพราะว่าอูไม่น่าจะตัดหน้าม้าหรอก <laughs> เหมือนเห็ดเลยทุกคน เลิกบูลลี่ก่อนนะเฮ้ยมันหน้าจอซูมเองจะบอกว่า อ้าว อุ้ยทุกคนหน้าจออูมันพินเองทุกคน หน้าจอมันพินเอง ช่วยด้วยอูน่าจะอยู่ไลฟ์ไม่ไหวแล้วจะต้องไปก่อน โอ้ยหน้าจอมันพังแล้วโทรศัพท์เดี๋ยววันนี้จะไปซ่อมโทรศัพท์ทุกคน สัญญา เดี๋ยวนะ มันซูมอ่ะมันซูมได้ยังไงวะ เพิ่งรู้ว่าไลฟ์มันซูมได้ เดี๋ยวเซล คือจริงๆอ่ะอูจะไปตัดผมแต่ว่าวันนี้มีเซ็ตผมก็เลยไม่กล้าไปตัดเพราะว่ากลัวมันจะสั้นไปอูก็เลยตัดผมเองเว้ย แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นหน้าม้าขนาดนี้แต่นี่คือเขาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นหน้าม้าแบบนี้นะทุกคนจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นหน้าม้าแบบนี้นะ ตาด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 า ดาดาดาเตะพี่อู KU KU คนเราเขาไม่ถามกันเรื่องอายุนะครับ เสียใจอ่ะ พี่อูพูดไปแล้วรู้สึกแก่ สมาร์ทไปกินข้าวกันไหมสมาร์ทไปกินข้าวกันไหมพี่อูเพิ่งเสร็จงาน สมาร์ทไปกินข้าวกันไหมเธออวยชัยให้เราหน่อยมารอจองวัคซีนขอให้ได้วัคซีนนะคะขอให้ได้วัคซีนดีๆนะ เรา late มากกว่าแบบที่อื่นเป็นปีเลยก็ขอให้ได้วัคซีนดีๆทุกคน เป็นไงเอาหน้าโดนแดดทุกคนจะได้เห็นหน้าอูชัดเจน ไม่เอามันน่ารักมาก ทุกคนอูจะบอกว่า อูไม่คุยกับออฟโรดตอนนี้งอนออฟโรดอยู่ไม่คุยด้วยฝากบอกด้วยว่างอน ไม่อ่านไม่ตอบด้วยอุ้ยอภิชาบอสสวัสดีครับ พี่บอสเขาว่าไงบ้างเรื่องงาน อูอยากทำนะ ตัดผมมาจริงๆตัดเองทุกคนเพราะว่ามันทิ่มแทงตาแล้วอูสงสารแบบ สงสารคนดูแบบมันน่าหงุดหงิดใจยิ่งนะ ฝากบอกออฟโรดด้วยนะว่างอนอยู่ทุกคน ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วย หน้ากลมไหม อุ้ยทุกคนอูขอโทษนะถ้าอะไรที่มันพินเองอะไรเนี่ยมันพินหน้าจอเองนะทุกคนนะ ขาวมากเลยอะ ถ้าในชีวิตจริงเราขาวได้ขนาดนี้ก็ดีเนี่ย อุ้ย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 ถ้าใครอูกดรีมูฟหรือกดบล็อกอูขอโทษแล้ว มันไปเอง ไม่ไหวแล้วไปแล้วทุกคนก็จะบอกว่าคิดถึงทุกคนนะครับแล้วก็ เสาร์นี้ พรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็มารอดูกันนะครับว่ากีฬาสีจะสนุกแค่ไหนนะครับ พรุ่งนี้มาช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนต้องการกำลังใจจริงๆนะ โดยเฉพาะอู๋เนี่ยก็อยากได้กำลังใจนะครับสำหรับใคร 2,400 คนนะ ที่ยังไม่ได้เป็นไดโน่นะทุกคน ใครยังไม่ได้เข้ามา เป็นบ้านเดียวกับเรานะครับเห็นไหมแอดมินปักไว้ให้แล้วนะครับเข้ามาที่บ้านได้เลยหรือว่า หน้าโปรไฟล์อู๋ก็มีนะครับผม อย่าลืมซ่อมนะคะได้ เดี๋ยวพี่อู๋จะไปซ่อม หัวใจเพราะหัวใจพังอยู่ตอนนี้ อย่าซูมหน้าอย่าซูมหน้า อุ้ยไปแล้วบ๊ายบาย อย่าซูมหน้า โทรศัพท์แกงไม่ไหว บ๊ายบาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันปิดไลฟ์ไม่ได้ด้วย